ในโลกของรถยนต์สมรรถนะสูงเรามักจะนึกถึงชื่อจากยุโรปอย่าง BMW M Mercedes AMG หรือ Audi RS แต่มีอีกหนึ่งผู้เล่นจากฝั่งญี่ปุ่น ที่ท้าทายได้อย่างไม่เกรงกลัวนั่นคือ Lexus IS-F IS-F เปิดตัวครั้งแรกในปี 2007 และถือเป็นครั้งแรกที่ Lexus ก้าวเข้าสู่ตลาดรถสปอร์ตซีดานสมรรถนะสูงอย่างจริงจัง ไม่ใช่แค่รถหรูขับสบายแต่เป็นรถที่ออกแบบมาเพื่อแข่งกับ M3 และ C63 โดยตรงจุดเด่นที่สุดของ IS-F คือเครื่องยนต์ V8 ขนาด 5.0 ลิตรรหัส 2URGSE ซึ่งพัฒนาโดยทีมวิศวกรของ Toyota และ Lexus ให้กำลัง 416 แรงม้า และแรงบิด 503 นิวตันเมตรเครื่องยนต์บล็อกนี้ใช้เทคโนโลยี Dual VVTi และระบบหัวฉีดแบบ DCS ของ Toyota ทำให้ได้ทั้งพละกำลังสูง และความประหยัดเชื้อเพลิงในระดับที่ดีกว่าที่คิดสำหรับรถแรงขนาดนี้ระบบส่งกำลังเป็นเกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะที่สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้ในเวลาเพียง 0.1 วินาทีในโหมด M ซึ่งเร็วมากสำหรับยุคนั้น ช่วงล่างของ IS-F ถูกจูนมาเพื่อให้ตอบสนองได้ทั้งในสนามแข่ง และบนถนนจริงใช้ปีกนกคู่ด้านหน้าและมัลติลิงก์ด้านหลังพร้อมโช้คและสปริงที่แข็งขึ้นกว่ารุ่น IS ปกติอย่างมากระบบเบรกใช้ของ Brembo Disc ขนาดใหญ่ระบายความร้อนทั้ง 4 ล้อเพื่อรองรับการหยุดจากความเร็วสูง ได้อย่างมั่นใจภายนอกของ IS-F แตกต่าง จาก IS ปกติอย่างชัดเจนมีฝากระโปรงนูนขึ้น เพื่อรองรับเครื่อง V8 ขนาดใหญ่กันชนหน้า หลังดีไซน์สปอร์ตและช่องดักลมเพิ่มการระบายความร้อนจุดที่เป็นเอกลักษณ์ที่สุดคือท่อไอเสียคู่ซ้อน 2 ชั้น Quad Exhaust ซึ่งเป็นลายเซ็นของ IS-F ทำให้เสียงเครื่อง V8 ยิ่งดุดันล้อแม็กขนาด 19 นิ้วหุ้ม ด้วยยางสมรรถนะสูง ช่วยเพิ่มการยึดเกาะถนน และเติมเต็มภาพลักษณ์สปอร์ตหรูได้อย่างลงตัวภายในห้องโดยสารยังคงความหรูหราแบบ Lexus แต่เพิ่มความสปอร์ตด้วยเบาะ bucket หนังและ Alcantara พร้อมพวงมาลัย3ก้านที่จับถนัดมือมาตรวัดแบบอนาล็อกผสมดิจิทัล พร้อมไฟเตือนเปลี่ยนเกียร์ Shift Light เป็นลูกเล่นที่ทำให้รู้สึกใกล้เคียงรถแข่งแม้จะเป็นรถแรงแต่ Lexus IS-F ก็ยังมีระบบความปลอดภัยครบเช่น VSC ABS EBD และถุงลมรอบคัน 0 ถึง 100 กม. ชั่วโมงของ IS-F ใช้เวลาเพียง 4.6 วินาที และทำความเร็วสูงสุดได้ 270 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ล็อกที่โรงงาน ซึ่งในยุคนั้นถือว่าเร็วมากเสียงเครื่อง V8 ของ IS-F มีเอกลักษณ์เฉพาะ โดยใช้ระบบ Yamaha Twintech ช่วยปรับเสียงให้เร้าใจเมื่อรอบสวงกว่า 3,600 RPM ทีมพัฒนาของ Lexus ตั้งใจให้ IS-F เป็นรถที่ขับได้ทุกวัน ไม่ได้ดิบเกินไปเหมือนรถแข่งแต่ก็พร้อมให้ความตื่นเต้นทุกครั้งที่เหยียบคันเร่งชื่อ F มาจากสนามฟูจิสปีดเวย์ในญี่ปุ่น ซึ่งเป็นสถานที่หลักในการทดสอบ และปรับจูนสมรรถนะของรถรุ่นนี้ในตลาดโลก IS-F อาจจะไม่ได้มียอดขายสูงเท่า M3 หรือ C63 แต่กลับสร้างฐานแฟนคลับที่เหนียวแน่น เพราะเป็นตัวเลือกที่แตกต่าง และมีความญี่ปุ่น อยู่เต็มเปี่ยมในประเทศไทย IS-F ถือว่าเป็นรถหายากมาก เพราะไม่มีการนำเข้าอย่างเป็นทางการต้องอาศัย grey market และรา ราคาก็สูงพอสมควรจุดที่ทำให้หลายคนหลงรัก IS-F คือความทนทานของเครื่องยนต์ และระบบขับเคลื่อน ซึ่งขึ้นชื่อในสไตล์โตโยต้าดูแลรักษาง่ายกว่ารถยุโรปหลายรุ่นถึงแม้จะเป็นรถอายุเกือบ 20 ปีแล้ว แต่สมรรถนะและความรู้สึกในการขับก็ยังไม่ตกยุคเสียงเครื่องยังขนลุกทุกครั้งที่ลากรอบนักสะสม และนักเล่นรถในไทยบางคนมองว่า IS-F เป็น Future Classic เพราะมีเอกลักษณ์เฉพาะและผลิตในจำนวนจำกัดในวงการแต่งรถ IS-F ก็มีทางเลือกมากมาย ทั้งการอัปเกรด ท่อไอเสียจูน ECU หรือแม้แต่เพิ่มซูเปอร์ชาร์จเพื่อดันแรงม้าไปเกิน 500 แต่ถึงจะแต่งหัก หรือไม่แต่ง IS-F ก็ยังเป็นรถที่ให้ความสนุก และความมั่นใจได้ในสต็อกเดิมๆความหรูและความแรงในคันเดียวทำให้ IS-F เป็นรถที่สามารถพาครอบครัวไปเที่ยวได้ในวันหยุด และลงสนามซิ่งได้ในวันถัดมาในแง่การออกแบบ IS-F ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของ DNA Sport ใน Lexus ที่ต่อมาพัฒนาไปเป็น RCF และ GSF แม้ Lexus จะยุติการผลิต IS-F ไปแล้วแต่ชื่อของมันยังอยู่ในใจแฟนๆ และราคามือสองเริ่มขยับขึ้นเรื่อยๆ ในยุคที่รถยนต์กำลังเปลี่ยนไปสู่ไฮบริดและไฟฟ้า IS-F ก็ยิ่งกลายเป็นสัญลักษณ์ของยุครุ่งเรืองของเครื่องยนต์สันดาปสำหรับคนที่มองหารถซีดานหรูที่มีหัวใจสปอร์ตแท้ๆ IS-F คือคำตอบที่ยากจะหาเทียบได้ โดยเฉพาะถ้าคุณชอบเสียง V8 ดุดัน แต่ยังอยากได้ความสบายในทุกวัน Car Culture Thailand EP 206 จึงขอยกนิ้วให้ Lexus IS-F ว่าเป็นหนึ่งในรถญี่ปุ่น ที่รวมความหรูและความแรงไว้ได้อย่างลงตัวถึงหรูก็แรงได้จริงๆ